ก็นี่นะครับบรรยากาศ ยามค่ำคืนนะครับที่บ้านสวนพี่หนูนานะครับเมื่อสักครู่ก็ รดน้ำช่วยพี่หนูนาไปนะครับก็ให้แอนนุกี้ คุมกล้องไลฟ์สดนะครับอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวนี่ครับดูบรรยากาศนะครับพี่หนูนาก็เปิดไฟส่องสว่างนะครับ สวยงามมากนะครับบ้านสวนตอนกลางคืนแล้วพร้อมด้วยไฟโซลาร์เซลล์นะฮะ สิบห้าหลอดนะที่อยู่ที่สวนแห่งนี้นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับวันนี้ท้องฟ้าสีออกเป็นสีส้มๆนะครับ เป็น อะไรที่แปลกหูแปลกตามากนะครับเพราะว่า แอดไม่ได้แต่งภาพนะฮะทุกท่านดูเอานะครับ ขึ้นสีเป็นส้มๆนะครับ เหมือนภาพวาดเลยครับ แล้วก็เห็นดาวแล้วนะครับที่ท่านเห็นอยู่คือ ดวงดาวบนฟ้านะครับ แต่สีนี่แบบว่าสวยสวยสดงดงามมากครับ นี่นะครับ คือถ้าไม่มีไฟโซลาร์เซลล์นะครับจะทำให้ที่นี่ดูมืดๆนะครับ อันนี้ มีสีสันมีแสงสว่างจากหลอดไฟแล้วก็ ทำให้ดูแบบว่า บรรยากาศร่มรื่นนะร่มรื่นนะครับเหมาะแก่การพักผ่อนนะครับ บ้านสวนแห่งนี้นะครับ ตอนนี้พี่หนูนาก็ไปจัดการเด็กๆนะครับ ไปแล้วก็ อีกสักพักหนึ่งก็ให้เด็กๆล็อกล็อก กรงนะครับให้พี่หนูนาก็ ทำภารกิจนะฮะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาอัปเดตกันต่อนะครับ วันนี้ก็สองแอดก็ขึ้นมาช้านะครับเพราะว่าทำภารกิจ ที่บ้านนะฮะ เก็บลานข้าวนะครับแล้วก็กรอกข้าวเหนียวนะครับ ก็มีเวลาแค่ครึ่งวันนะขึ้นมานะครับก็ไป ทักทายพี่นัทนะเออพรุ่งนี้เราต้องไปบ้านพี่นัทก่อนนะครับเพราะว่า เราไปขุดมันม่วงมานะครับเราจะให้พี่นัททำมันม่วงให้กินนะฮะ พรุ่งนี้พี่บ่าวนกนะครับ มันม่วงนะฮะพรุ่งนี้ต้องไปกินของหวานนะครับ หัวใหญ่มากนะครับมันม่วงนะฮะ ก็ แม่พี่บ่าวนกเอาแบ่งให้มาสองอันนะเดี๋ยวแอดจะไปปลูกหลังบ้านนะครับ ปลูก หนึ่งปีนะครับได้กิน เอาไว้ทำของหวานกินนะครับหลายๆท่าน มีเมนูไหนเมนูเด็ดนะฮะเสนอได้นะครับ เผื่อไป ทำของหวานประเภทต่างๆทานนะเดี๋ยวแอดก็เอาไปปลูกไว้ก่อนนะเดี๋ยวปีหน้านู่นแหละนะถึงจะได้กินนะ สองหัวเล็กๆนะครับแม่พี่บ่าวนกบอกว่าเอาไปปลูกนะครับ ก็แบ่งมานะครับส่วนหัวใหญ่ก็ให้พี่นัทนะครับทำของหวานพรุ่งนี้นะครับ เลี้ยงคนงานด้วยนะครับเลี้ยงคนงานด้วยคนงานพี่บ่าวนกพรุ่งนี้จะจ้างคนมาช่วยเก็บผลผลิตอีกนะครับ ดูไฟส่องสว่างนะครับ อยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ก่อสร้างบ้านสวนนี้มันจะฝุ่นฝุ่นเยอะนะครับ ทุกท่านเวลาเดินไปไหนก็จะฟุ้งฝุ่นละอองนะครับ ฝุ่นละอองจะเยอะนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นดินทรายนะครับ เวลาลมพัดมาทีหนึ่งนี่ก็ปลิวแบบฟุ้งนะครับ ใครที่เป็นภูมิแพ้ก็นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ มาทุ่งนานะครับ ทุ่งนานี่ก็ฝุ่นนะครับ ฝุ่นนะครับ นี่ก็แอดก็พยายามที่จะลดให้ในส่วนบางส่วนนะครับ ที่ อ่าอยู่ใกล้ๆต้นไม้นะครับ ลดให้มันชุ่มๆ มันจะได้ช่วยให้แบบว่าฝุ่นละอองไม่ฟุ้งมากนะครับ ตรงนี้ก็รอให้พี่หนูนาซื้อสายยางมานะครับ ตรงจุดมันจะมีก๊อกน้ำอยู่ตรงนู้นนะฮะ ตรงนี้ก็มันไม่ถึงนะครับ ตรงนี้หนึ่งจุดก็ลากไปลากมานะครับ สายยางม้วนนี้นะครับ ตรง ตรง ตรงนี้จะเป็นตรงที่ต้องได้ซื้อมาเพิ่มอีกนะครับ สายยางตรงนี้นะครับ ก๊อกน้ำที่ช่างเขาต่อไว้นะครับ ล่าสุดที่แอดไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยครับ มาต่อไว้วันที่ผมไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย นี่ไงก๊อกน้ำนะฮะ ถ้ามีสายยางก็โอเคนะครับ ถ้ามีสายยางก็โอเค แรง แรงจากแรงปั๊มนะครับ จากปั๊มน้ำนะฮะมีสายยางต่อมาแล้วก็โอเคนะครับ ก็จะได้สามารถปลูกต้นไม้ไปได้อีกนะครับ จนถึงนู่นแหละครับ เสาโซลาร์เซลล์นะ ถ้ามี ถ้ามีสายยางนะครับ ลงตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะลดตรงนี้ได้ครึ่งนึง แล้วก็ไปครึ่งนึงตรงนั้น แล้วก็ตรงนั้นก็อีกครึ่งนึงก็ไปนู่นนะครับ ภาพสวยไหมฮะ มีแสงสว่างจากโซลาร์เซลล์นะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอด adisorn ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กันค่ำมืดนิดหน่อยนะครับ ก็เห็นพี่หนูนาอยู่คนเดียวเนาะ ก็วันนี้ก็เลยอยู่ดึกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะไปหาแวะทานข้าวที่เต่างอยกันนะครับ ระหว่างกลับนะครับ วันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะ แอด adisorn Family แอด นุกกี้ Family นะครับ เราก็จะพยายามแวะเวียนมาช่วยพี่หนูนานะครับ พัฒนาบ้านนะครับ จนกว่าจะเสร็จนะครับนะก็เป็นหลายๆหลังที่เราเคยช่วยเราก็จะช่วยไปเรื่อยๆนะครับนะโหเสียงลม โอ้โห ทุกท่านไม่เห็นนะครับ ผมได้ยินแต่เสียงนะครับ แล้วก็เงานะครับ ต้นไม้นะครับ ลมนะครับ ลม ลมมาแรงนะครับ เห็นสวายๆนะ ดีแต่ว่าไม่ทำให้ฝุ่นตรงนี้ฟุ้งนะครับ คือพัดอยู่บนปลายไม้นะครับ ถ้าพัดลงมาข้างล่างนี่แบบฝุ่นตลบอบอวนแน่นะครับ
สวยนะคะวิวสวยมากเลย อันนี้คือ ห้องน้ำก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้แล้วก็ระบบไฟก็ มาแล้วนะคะ ตอนนี้คือ
บ้านและสวนสวยนะครับ
น้ำก็มาแล้วนะคะ ตอนนี้เครื่องไฟ ครบทุกอย่างแล้ว เพลงพ่อปู่หน้าบ้านลำไยเออนะคะเพลงอะไรนะจำชื่อไม่ได้นะคะเพลงอะไรนะเรื่องจำไม่ได้เลย สมองมันเป็นตั้มๆเฉยๆนะคะจำไม่ได้ชื่อเพลงอะไรไม่ถูก นี่นะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดท่านเพลงอะไรนะคะที่เขาเอาไว้ใช้แบบ รำตรงไอ้ข้างหน้า องค์พ่อปู่อะเพลงอะไรนะคะ
อันนั้นของ
อ่ะนี่มาดูนะครับ เฮ้พี่หนูนาทำอะไรกับเด็กๆอยู่นี่นะฮะ โอ้โห
เช้าเขาก็จะนอนอย่างนี้
โห
ไม่รู้ว่างอนหรือหรือหลับ
หลับจริงๆเลย
อืม
โหพี่หนูนากล่อมอยู่เลย นี่จะหนาวไหมคืนนี้ อยู่กันไหวไหมเด็กๆอืมลมแรงเนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวเอาไอ้นี่คลุมให้เขาค่ะ ผ้าผ้าเนี้ยมันมันจะอุ่น
อืม ช่วงนี้อากาศหนาวอ๋อแต่ว่าผ้านวมน่าจะโอเคอยู่นะพี่
มันสองชั้น ค่ะ
ได้อยู่
<laughs> เวลาหลับไร้เดียงสาเวลาตื่นหน้าตี
<laughs> หลับปุ๋ยจริงๆครับ
ซนมากวันนี้ยังไม่ได้เช็ดตัวเลย
อืม
ไม่รู้ไป ลงน้ำกันที่ไหน
อืม
ก่อนนะลูกนะ
ปิดคอกนะครับตอนนี้
เดี๋ยวโตขึ้นกว่านี้หน่อยค่อยปล่อย
อืม
เพราะว่า อันตราย ไม่รู้จะวิ่งไปไหน
จริงๆนะตัวตัวโตขึ้นมากว่านี้แล้วก็ปล่อยแล้วก็ให้ทำคอกให้นะครับ
ทำบ้านนะคะว่าจะทำบ้านให้เขา
ทำบ้านให้ ใช่ใช่พี่
ให้เขาอยู่ในบ้าน
ทำบ้านเป็นหลังให้ เด็กๆก็กำลังโตกำลังซนนะครับนี่ก็ดีที่ไม่เหงาเนาะมีถือว่ามีมีเพื่อนนะครับ เพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์เราก็คือน้องหมานะครับ ของแอดก็นี่ฮะอยู่บ้านก็ซนเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอเด็กๆกันอีกนะครับนี่ก็เดี๋ยวเราก็สักพักหนึ่งนะครับ ให้พี่หนูนาเก็บของนะ เดี๋ยวเราก็ค่อยออกไปพร้อมกันนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม adisorn Family ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ